สวัสดีเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมค่ะ Alphabet บวกแรงเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ After Hours รับผลประกอบการแย่กว่าคาดแต่ดีกว่าที่ตลาดกลัว แม้กำไรสุทธิและรายได้โดยรวมของยักษ์ใหญ่ Search Engine ต่ำกว่าประมาณการของนักวิเคราะห์ ทว่ารายได้ค่าโฆษณาบน Google เติบโตเกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าคาด พิสูจน์ว่านักลงทุนซึ่งกระหน่ำขายหุ้นโซเชียลปลายสัปดาห์ที่แล้ว วิตกเกินเหตุกับข่าว Snap เตือนเศรษฐกิจแย่ฉุดธุรกิจโฆษณา Microsoft ภาพคล้ายกันค่ะ บวก สี่เปอร์เซ็นต์ After Hours เพราะนักลงทุนพอใจกับ Guidance ผู้บริหารฉายภาพอนาคตสดใส แม้เจ้าแห่งระบบปฏิบัติการเผยผลดำเนินงานต่ำกว่าคาด ทั้ง Top และ Bottom Line รายได้บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ Year on Year โตช้าสุดตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ กำไรต่อหุ้นต่ำกว่าคาด ครั้งแรกตั้งแต่ปี สองพันสิบหก Fed Watch ทู สะท้อนโอกาสเฟดขึ้นดอกเบี้ย เจ็ดสิบห้า basis point ประมาณ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และ หนึ่งร้อย basis point ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเหลืออีกเพียง สิบ กว่าชั่วโมงจะรู้ผลประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อว่าคืนนี้ เจ็ดสิบห้า basis point แทบจะชัวร์ค่ะ นักลงทุนคงรอฟังความเห็นของประธานเฟดในช่วงแถลงข่าว เพื่อแสวงหาจุดสิ้นสุดวัฏจักรดอกเบี้ยขาขึ้น ไฟแดงดวงหนึ่งซึ่งอาจส่งสัญญาณเบรกดอกเบี้ยเริ่มปรากฏ โดย yield curve ของ Powell inverted แล้วค่ะเรียบร้อย ดูได้จาก near term forward spread คือส่วนต่างระหว่าง forward rate สิบแปด เดือนข้างหน้าของตั๋วเงินคลังสหรัฐอายุ สาม เดือน กับ yield ตั๋วเงินคลัง สาม เดือนในปัจจุบันติดลบ หากประธานเฟดไม่ลืมที่เคยพูดไว้เมื่อเดือนมีนาคม อ้างงานวิจัยของเฟดเองว่า inversion ของ yield curve คู่สั้นดังกล่าว บ่งชี้เศรษฐกิจอ่อนแอ แปลว่าลดดอกเบี้ย มันก็คงมีผลต่อการตัดสินใจตลอดจนถ้อยแถลงคืนนี้บ้างไม่มากก็น้อยค่ะ ตีหนึ่งเวลาบ้านเราเป็นต้นไปจะได้รู้กัน ขาขึ้นแปลว่าขาขึ้น เราตีความหุ้นโลก โภคภัณฑ์ รวมถึงคริปโต ผ่านจุดต่ำสุดและกลับเป็นตลาดกระทิงขาขึ้นแล้ว เพราะนักลงทุนเข้าสู่โหมดนับถอยหลังสู่จุดจบวัฏจักรนโยบายการเงินเข้มงวด แม้ดอกเบี้ยยังขึ้นไม่สุด แบ่งกองทุนเป็นสองกลุ่มให้ซื้อสะสมกันเลยณราคาปัจจุบันค่ะ กลุ่มแรก วางยาว มุ่งเติบโต เค ที เอ Shares เค ที China เค ที India เค ที เวียดนาม กลุ่มที่สอง จตุรทิศตามแผนที่กองทุน เค ที Blockchain เค ที Eurotech เค ที Healthcare และ เค ที Mining ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ เซ็ต Index ปิดไปที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสามจุดหนึ่งแปด จุด ลบ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นแปดพันหกร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่ง sideway volume ค่อนข้างบาง ขณะที่แรงซื้อกลุ่มแบงก์แผ่วลง นักลงทุนอยู่ระหว่างรอผลการประชุมเฟดและตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐและยุโรป รวมทั้งตลาดหุ้นไทยใกล้เข้าสู่วันหยุดยาว จึงขายลดเสี่ยงออกมาก่อน ทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เก้าห หมื่นหนึ่งพันสองร้อยสิบสอง ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบหกบาทหกสิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยแข็งค่าจากเปิดตลาดเช้า โดยเงินบาทยังคงไร้ปัจจัยใหม่ การเคลื่อนไหวเป็นไปตามโฟลว์ในช่วงสิ้นเดือน ทางฝั่งของเอเชียนิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบเล็กน้อย เนื่องจากมีแรงเทขายหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมนโยบายการเงินของเฟด นิกิปิดไปที่ สองหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบห้าจุดสองหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ ขานรับรายงานข่าวที่ว่าจีนเตรียมจัดตั้งกองทุนอสังหาริมทรัพย์มูลค่าสูงถึง สามแสน ล้านหยวน เพื่อช่วยพยุงธุรกิจของบริษัทอสังหาริมทรัพย์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดสี่สี่ จุด บวก ศูนย์จุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันอังคารค่ะ หลังจากบริษัทวอลมาร์ทปรับลดคาดการณ์ผลประกอบการในปีนี้ ซึ่งได้ฉุดราคาหุ้นในกลุ่มค้าปลีกดิ่งลงด้วย นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังถูกกดดันจากดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐที่ลดลงติดต่อกันเป็นเดือนที่สาม และกองทุนการเงินระหว่างประเทศปรับลดตัวเลขคาดการณ์เศรษฐกิจโลกทั้งในปีนี้และปีหน้า ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ดจุดห้าสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สามพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ห้า จุด ลบ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสองจุดห้าเจ็ด จุด ลบ หนึ่งจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันอังคาร นำโดยตลาดหุ้นเยอรมนีและอิตาลี หลังประเทศสมาชิกของสหภาพยุโรป อนุมัติแผนการฉุกเฉินที่จะควบคุมการใช้ก๊าซ และหุ้นในกลุ่มค้าปลีกร่วงลง หลังวอลมาร์ทเตือนเกี่ยวกับผลกำไร ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันสองร้อยสิบเอ็ดจุดสี่ห้า จุด ลบ ศูนย์จุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าสิบหกจุดเก้าสาม จุด ลบ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสามร้อยหกจุดสองแปด จุด ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ โดยได้รับแรงหนุนจากการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมสัปดาห์นี้ ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันอังคารค่ะ ลงไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เก้าสิบสี่ดอลลาร์เก้าสิบแปดเซนต์ต่อบาร์เรล หลังมีรายงานว่าสหรัฐเตรียมระบายน้ำมันในคลังสำรองเพื่อสกัดการพุ่งขึ้นของราคา นอกจากนี้ค่ะ สัญญาน้ำมันยังคงถูกกดดันจากดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐที่ร่วงลงติดต่อกันเป็นเดือนที่สาม ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจชะลอตัว ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งร้อยสี่ดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบติดต่อกันเป็นวันที่สองในวันอังคารค่ะ โดยตลาดถูกกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ และจากการที่นักลงทุนเทขายสัญญาทองคำเพื่อลดความเสี่ยง ก่อนที่จะรู้ผลการประชุมของเฟดในวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมตามเวลาสหรัฐ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบเดือนสิงหาคม ลบ ศูนย์จุดศูนย์แปดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ดดอลลาร์เจ็ดสิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณ ตินรา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ